สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นโดยพุธถึงวันศุกร์ค่ะ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับน้องมวยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้ใส่เสื้อด้านในสวยมากเลย
ใช่เลยค่ะเพราะว่า
นะฮะถ้าย้อนไปก็คือเสื้อของผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องเป็นคณะที่เราได้นำพวกแฟนรายการทุกท่านนะครับได้มีโอกาสได้ไปกราบสักการะขอพรพระพุทธหารจอมราชัน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเสื้อนี้แหละค่ะที่ทุกๆวันนี้นะยังจะได้เห็นหลายๆท่านเนี่ยได้สวมใส่นะคะ
ครับ
เสื้อพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันไม่ว่าจะมาร่วมพิธีต่างๆนะหรือว่ามาเจอเจอกันเองก็ตามก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ร่วมกันนะคะเป็นมหาบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ในการสร้างพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันที่แบบสูงมาก
ครับ
สิบสอง เมตรได้
หลายคนตราตรึงอยากจะได้เสื้อบางคนมีตัวเดียว
ค่ะใช่
นะแล้วบางไม่ทราบว่าซักกันหรือเปล่าซักกันอยู่
อืมแต่เก็บไว้ไงตอน
แต่ก็กลัวสีจะซีดกันเพราะครบวาระนะแล้วไม่ได้มีจำหน่ายทั่วๆไปสั่งจองเหมือนกันหลากหลายคนเสื้อเนี่ยนะนะฮะเสื้อเนี่ยคือมีตัวเดียวอยากจะมีในวันพิเศษในวันเป็นมหามงคลในวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ ค่ะใช่อืม อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะที่ที่มาใส่โชว์นี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพิธีสมโภชพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนะรวมไปถึงนะคะพิธีพุทธาเทวาภิเษกรูปหล่อองค์เหมือนบรมครูพระพิราบด้วย
นะฮะครับ ครับ ครับ ครับก็
และเมื่อวานบอกแอบกระซิบดังๆไปแล้ว
วันนี้นะฮะเดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงไหนหรือจะบอกนะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามรับชม
ใช่ค่ะ
ในนาฬิกาในในวันนี้นะฮะจะเห็นภาพว่าเอเสื้อเรารูปลักษณ์ไหน
อืม หรือว่ามีลักษณะคำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะอะไร
ที่สำคัญที่แขนเสื้อมีลายเซ็นครูหัตถานะครับครูหัตถาเลขจิตนะครับเอาไว้เก็บไว้ตัวเดียวนะฮะตัวเดียวในโลก
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ในโลกใช่ค่ะ
เพราะสั่งได้คนละตัวสั่งเพิ่มอาจจะไม่พอนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพกัน
<chuckles> ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นกัน
แต่ณครั้งนี้ผมเรียนได้ทราบนะฮะอย่างน้องมั่วที่นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
เราเองเนี่ยได้ทำพิธีประกอบพิธีมานะนับเวลาประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆมีพิธีที่ไหนบ้างน้องมั่วครับ
ค่ะ ก็มีที่ที่แรกก็มีทั้งอาพิธีในห้องครูประกำช้าง
ครับ ฮะ
นะคะที่สตูดิโอของเราแล้วก็รวมไปถึงนะคะที่ของหลวงปู่เมียนซึ่งท่านเป็นเกจิชื่อดังทางภาคอีสานด้วยนะคะแล้วก็มีพระอาจารย์ต้อมนะวัดโพเผือกนะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้หลวงปู่ฟูหรือว่าหลวงพ่อฟูนี่แหละค่ะซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเลย
นั่นแหละ ที่บุรีรัมย์ ครับ ที่อยุธยา ครับ โอ้พิธีใหญ่เลยฮะ ครับ
นะก็จะได้มีโอกาสได้นำวัตถุมงคลทั้งหมดนี้นะคะมาเข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตกันก่อนที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ชมกันด้วย
ในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะท่านผู้ชมนะครับพิธีกรรมต่างๆที่เราได้นำไปเป็นแรงศรัทธาเป็นแรงจิตแรงใจที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันที่
อืม
เราจะได้มีโอกาสสร้างพระอุโบสถหลังใหม่กี่กี่ที่หกที่ด้วยกันแล้วก็หนึ่งมหาเจดีย์
ค่ะ ใช
ฉะนั้นแล้วเดือนตั้งแต่ปลายเดือนตุลาจนถึงพฤศจิกายนโอ้โหคิวแน่นเอียดเลย
่ ไม่ได้ ไม่ได้พักเลย
เสาร์อาทิตย์นี่ นะเป็นทั้งประธานเป็นทั้งผู้ดำเนินการแล้วก็หาเงิน
ค่ะ
ด้วยลำแข้งแรงกายของพวกเราชาวมิราเคิลนี่แหละครับอืม
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ต่อยอด
ครับ
ได้ต่อบุญร่วมกัน ได้เดินตาได้เดินทางสายบุญนี่แหละถ้าบอกว่าเรื่องของการสร้างโบสถ์
ใช่ครับ
คือโบสถ์หลังหนึ่งเนี่ยก็ใช้มูลค่าบางแห่งนี่ก็เป็น
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้าน
ใช่ เป็นแบบหลักล้านเลย
เจ็ดล้านขึ้น ใช่ครับ
นะ คนคนหนึ่งเราอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างได้สำเร็จ ฉะนั้นเรามารวมกัน รวมพลัง รวมบุญกันตรงนี้เนี่ย คนละเล็กคนละน้อยมาร่วมกัน ก็จะสามารถนะร่วมกันในการต่อยอดพุทธศาสนาได้ แต่ว่าเขาบอกทำเฉยๆ อาจารย์ก็บอกไม่ได้ ต้องมีวัตถุมงคลเนี่ยมอบให้กลับไปบูชากัน
ใช่
อย่างที่เห็นได้เห็นกันก็มีทั้งรูปหล่อองค์เหมือน บรมครูพระพิราบนะคะ เนื้อไม้กลายเป็นหิน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือไม่ถึง เจ็ดแปด องค์แล้วน้อยมากจริงๆ เพราะหลายคนอยากจะมีโอกาสได้บูชาไป
ครับ
แล้วมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ รวมไปถึงรูปหล่อองค์เหมือนนะคะ
ครับ
บรมครูพระพิราบเนื้อทองเหลืองรมดำ
ที่เห็นอยู่นะฮะองค์ดำนี่
ตรงนี้เลย
คือด้านหลังก็จะมีอักขระเตโชธาตุเขียนว่าครูพระพิราบนะฮะส่วนด้านที่เห็นด้านข้างๆเนี่ยที่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นเนื้อไม้กลายเป็นหินมีจำนวนจำกัด
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่น้องบ้วยบอกเมื่อวานเหลือไม่ถึงสิบองค์นะฮะฉะนั้นท่านก็คงต้องมีโอกาสได้จับได้จองกันหมดแล้วหมดเลยเช่นเดียวกัน
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็จะมีวัตถุมงคลอื่นๆ
อา
ที่อยู่ในโครงการที่มิราเคิลได้โอกาสได้สร้างพระ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
ค่ะ
นะพระพุทธฐานจอมราชันและสุดท้ายสุดเนี่ยเราก็มีโอกาสได้สร้างองค์ใหญ่นะเหนือเขื่อนลำตะคองทุกวันนี้ประดิษฐานมูลค่าประมาณสิบสองล้านกว่าๆ
อืม ใช่ ค่ะ
ปลายเดือนนี้นะเขาบอกว่าท่านลุงกำนันวิทูลสินทอง
โอ
ที่อยู่โคราชพร้อมกับเศรษฐีใจดีนะก็เรียกเรียกคุณแม่กันก็จะเดินทางมาเทปูนเข้าในพื้นที่
้ ค่ะ ค่ะ
จากจากเขื่อนลำตะคองด้านล่าง
ค่ะ
ขึ้นมาที่ฐานแล้วโอ้โหใช้เวลา
คือ ก่อนหน้าที่เป็นดินแดง
รอรับฝน
อา
ตัวไหนฝนน้อย
แต่ตอนเนี้ยจะได้มีที่ทาง
อ่า ครับ
นะ ได้มีทางขึ้นมาสะดวกแล้ว
สะดวกหน่อยนึง นะฮะ
นะคะแต่
ตามนั้น
ก็ต้องบอกว่าเราได้มามีโอกาสได้ร่วมบุญกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะเรื่องของการต่อยอดพุทธศาสนาเองก็ตามนะ แล้วก็รวมไปถึงพูดถึงพระพุทธปาฏิหาริย์เนี่ย
ครับ
ใครอยากจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ เป็นพระพุทธปาฏิหาริย์เงินทองนาคองค์เล็กนะคะ เพื่อที่จะบูชาในรถก็ได้สวมใส่ในคอก็ได้
สวมใส่ในคอ สามสีด้วยกัน
ใช่ค่ะเงินทองนาคนี่แหละค่ะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็รวมไปถึงนะคะที่เป็นแบบเหรียญด้วย อันที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเงินทองนาคสวยงามมาก แล้วก็รูปแบบรูปลักษณ์เดียวกันนะกับองค์ใหญ่เลย นั่นคือรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคำว่าพระพุทธปาฏิหาริย์ แล้วก็เหรียญด้วย เหรียญลงยานะคะที่เป็นตามวัน
ใช่กำลังวันเลย
จันทร์ถึงอาทิตย์นี่แหละ
คือจะได้น้อมอาราธนาเทวดามาคุ้มครองปกปักรักษาเพราะว่าคนดีที่คิดดีทำดีสร้างพระนะบูแลพระเนี่ยก็เทวดาท่านก็จะอยากสร้างบารมีร่วม
ค่ะ
จะได้ประทานพรอันวิเศษสิทธิ์บารมีพระพุทธจอมราชันเนี่ยให้กับทุกท่านนะฮะที่มีโอกาสได้บูชาสักการะกันไป
อืม ค่ะนี่แหละตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
เราก็จะได้นำวัตถุมงคลทั้งหมดนี้นะคะ ได้เข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตนะร่วมกับนะคะ
ครับ
อ่า เป็น เป็นเขาเรียกเป็นเหรียญพระปิดตาที่ครั้งนี้เนี่ยทางหลวงปู่ฟูหรือว่ารวมไปถึงทางเจ้าอาวาสวัดวังหินเขาชะเอม
ใช่
ท่านก็ได้นำวัตถุมงคลตรงนี้มาร่วมบุญร่วมกันให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เช่าบูชากัน
แต่ละโบสถ์นี่ก็สำคัญท่านผู้ชมบางโบสถ์เนี่ยที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ยยี่สิบหกปีนะที่ผ่านมาไม่สำเร็จเสร็จสิ้น
อืม ค่ะ
จนเราต้องลงไปในช่วยเหลือนะตอนแรกว่าจะจบที่โบสถ์วัดบ้านดงที่เดียวแต่กระไรเลยนะที่ภาวนาที่ตั้งใจไว้ก็อีกหลายโครงการนะเกิดขึ้นมาโดยการที่
อืม
inbox เข้ามาในครอบครัวมิราเคิลหรือว่าส่งข่าวสารส่งความต้องการมายังมูลนิธิหัตถาธรรมคณะกรรมการมูลนิธิที่มีครูบาอาจารย์เป็นคณะกรรมการก็ส่งเรื่องมายังครูหัตถาทางมิราเคิลเราก็ร่วมมือกันจัดสร้างขึ้นมาฉะนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ารอบปีหนึ่งเราทำแค่ครั้งเดียวไม่ได้ว่าต้นปีเรียรายตลอดหรือบอกมาเกรงใจครับที่สำคัญเราไม่ได้เอามาเป็นเงินเปล่าๆนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ใช่
จนมีสิ่งของวัตถุมงคลเขาบอกไม่ใช่พุทธพาณิชย์นะเป็นโครงการที่เอามาแลกเปลี่ยนกันเอาครูบาอาจารย์มาเป็นฝันกำลังใจในการประกอบการค้าเอามาเป็นพลังใจให้พวกเราได้เป็นหนึ่งเดียวกันสร้างความสามัคคีในหมู่คณะแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะได้บูชาเฉพาะวัตถุมงคลในพิธีกรรมในการเขาเรียกว่าตั้งแต่พระป่าเอ่ยรวมไปวาระเดียวเลย
ค่ะ
พระป่ากฐินอีกนะฮะ
อืม
ที่เรามีโอกาสที่จะเป็นทั้งประธานทั้งผู้ดำเนินการทั้งผู้ประสานฉะนั้นช่วงนี้ช่วงบุญใหญ่แล้วโดยเฉพาะวันที่สามสิบสิงหาที่วัด
ค่ะ อ๋อ ที่วัดตาเสกค่ะวัดเขาตาเสก
ต้องบอกนิดนึง จังหวัด
ที่จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละค่ะ
นะเราก็จะไปเพราะโบสถ์นี้ไม่มีเลย
ใช่ ยัง คือยังไม่มีโบสถ์เลย
คือเขาขอมายังไม่มีเราก็จะนิ่งเฉยๆปรากฏว่าเฉยไม่ได้แล้วเพราะว่าพระมารอแล้ว
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์พระนี่ก็เป็นพระพุทธราชนะครับองค์จำลองเนี่ยนะไปถวายหน้าตักตั้งประมาณเจ็ดสิบนิ้วเป็นพระประจำโบสถ์โบสถ์มีไหมไม่มี
อ๋อ ค่ะ อืม โอ้ อา
ถ้านักมวยจำได้เนี่ยวัดบ้านดงณปัจจุบันนี้
ค่ะ
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จเสร็จสิ้นนะจากโครงการแต่เราก็จะทำต่อนะครับ
อืม ค่ะ
โบสถ์นี้ก็เหมือนกันนะฮะพอถวายพระเสร็จก็ต้องมาช่วยเหลือเรื่องโบสถ์ถามว่าตัวเองลงเต็มที่ไหมก็แน่นอนนะครับผมเต็มที่เต็มร้อยเต็มใจแต่สิ่งที่กลับเข้ามาต้องรอแรงใจแรงศรัทธาจากผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกคนมาร่วมมือร่วมใจกันครับ
ใช่ค่ะ บอกว่าตรงนี้แหละเรามารวมกันเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแหละนะ
ครับ
คุณผู้ชมที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมเดินทางกันด้วย เผื่อใครจะไปร่วมงานบุญกันนะก็เดี๋ยวช่วงประมาณปลายปลายปี
เป็นบุญใหญ่ ใช่ครับ
นะ เดี๋ยวก็จะมาบอกกันนะคะ เพราะว่าทั้ง เอ่อ หกบทหลังนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าทาง
อืม
ทั้งทางชาวบ้านเองนะถือว่าคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะ
ครับ
เขาก็รอคอยกัน อยากจะได้มีโอกาสได้ ได้กราบพระประธานในโบสถ์ด้วยนะฉะนั้นเรามาร่วมบุญร่วมกันค่ะ
อืม
และที่บอกไว้คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะ
ครับ
ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมงานบุญหรือว่าพิธีใหญ่ได้ คือพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่ได้บอกเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็รวมไปถึงนี่แหละค่ะ เหรียญพระปิดตาลงยานะ รุ่นไพรีพินาศนะคะ ซึ่งหลวงปู่ หลวงปู่ฟูหรือว่าหลวงพ่อฟูเนี่ยแหละค่ะ
หลวงปู่ฟูครับ
ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคตะวันออก
และเป็นองค์อุปถัมภ์วัดนี้ด้วย
อ้าว
นะท่านก็เมตตาให้ฉะนั้นพิธีนี้เริ่มต้นในช่วงเช้าทำไมคือปกติเนี่ยเราเขาจะมีพิธีพุทธภิเษกช่วงบ่ายแต่ผมเองเนี่ยช่วงแปดโมงพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าว่าบอกว่าอาจารย์ถา
ค่ะ
โอ้เห็นที่วัดโพเผือกผูกแม่นางกันเยอะนะอยากให้ศิษย์สายานุศิษย์ในพื้นที่เนี่ยมีโอกาสได้รับความเมตตาผูกแม่นางให้บ้างผมได้สิครับนะแล้วแต่ใครที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือใกล้เคียงเนี่ยอยากไปผูกแม่นางรถนะครับแล้วเงินทั้งหลายเนี่ยเอาไปสร้างโบสถ์กันเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะโดยไม่ต้องมาผ่านทางผมนะสินกำนันทั้งหลายทั้งปวงก็มามอบให้ท่านวันนั้นด้วยเป็นการต่อเติมเต็ม
อืม ค่ะ
อย่างที่เราไปบวงสรวงที่ที่เมนนะสถานที่สร้างเมนวันนั้นพระอาทิตย์ทร่งกฎนะเงินต่างๆหรือว่าบุญต่างๆเนี่ยเราก็ได้ถวายท่านไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอหรอก
ค่ะ ใช ค่ะ ไม่พอ
โบสถ์โอ้โหหลังหนึ่ง
แล้วตอนนี้มีหลังคาเองนะยังมีอีกตั้งหลายส่วนนะคะที่เราจะได้ร่วมกันสร้างโบสถ์ถึง
พอสมควร ใช่ครับ
หก หลังนะกับอีกหนึ่งมหาเจดีย์แล้วอย่างที่บอกว่าวัดวังหินเขาชะเอมนี่ก็เป็นหนึ่งในหกโบสถ์ที่เราจะได้มีโอกาสได้ร่วมกันจัดสร้างร่วมกันด้วย
ก็คือวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับวัดเขาทำแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นตัวประสานเป็นเจ้าพิธีให้โดยไม่ได้รับค่าใช้จ่ายไม่ได้เสียตังค์ทุกวัดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
นะที่ขันอาสาไปไม่ใช่ว่าอยากจะได้อยากจะรับนะฮะแต่เพียงแต่ว่าวัดขอความช่วยเหลือมา
ค่ะ
เราก็ดำเนินการให้ในฐานะเป็นตัวแทนแห่งสื่อเป็นตัวแทนแห่งมูลนิธิของเราฉะนั้นมูลนิธิธรรมนะฮะมิราเคิลอุปถัมภ์ค้ำชูพวกท่านต้องคอยดูแลกันเราก็จะได้สำเร็จ
อืม อือฮึ
มากน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธา
ค่ะนี่แหละแบบว่ารอบปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมสายบุญร่วมกันด้วยเอาล่ะ
นะครับ ครับ
แล้วก็เมื่อช่วงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็เมื่อช่วงต้นๆรายการเนี่ย
อ่า คนหลายคนอยากจะได้แล้ว
โอ้โฮอาจารย์
เตรียมกดโทรศัพท์ถ้าช้าต้องโทรมาบ่อยๆไม่งั้นไม่ติด
ค่ะ ใช่ บอกเลยว่าตอนนี้โทรศัพท์เรานี่กระหึ่มมาก
อ้าว
คือที่จะบอกนี่คือเสื้อ
เสื้ออะไรครับ
เสื้อที่เราจะได้มีโอกาสสวมใส่เนี่ยเหมือนเหมือนกันนะคะ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม
อ่าเหมือนเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามีตัวอย่างเสื้อให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยค่ะ นี่เลย
เนี่ยฮะ
สีฟ้า เพราะว่าวันนั้นวันแม่
วันแม่นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เสื้อนี่มีความหมายดีๆนะ เขา เขาเรียก อ่า ครูหัตถาบอกว่าให้ชื่อเสื้อว่าเสื้อกตัญญูตาบูชาแม
นั่นแหละค่รับความกตัญญูเป็นที่ตั้งนะของคนที่มีศีลมีธรรมนะฮะแล้วศรัทธาครูบูชาแม่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เพียงเราแสดงความกตัญญูแล้วเราเอาความดีงามมาสร้างพระเพราะวันนั้นเป็นวันแม่แห่งชาติเราก็น้อมถ่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
วายเป็นพระกุศลด้วยด้วยความดีงาม
ค่ะ
วันนั้นจะเลี้ยงพระต้องนะห้าสิบเก้ารูป
ห้าสิบเก้า รูปค่ะ
นะแล้วพระห้าสิบเก้ารูปจะพุทธาภิเษกในวัตถุมงคลที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ทุกอย่างเลย
อืม
ฉะนั้นแล้วที่สั่งจองไปได้รับแน่
ค่ะ
ตามหมายเลขการต่อโค้ดมีแล้วก็เสื้อนะครับมีไซส์ตั้งแต่น้องๆหนูๆ
อืม อ๋อ ตัวเล็กๆเลย
ต้องแจ้งนะต้องแจ้งความจำนงมาอย่างน้องม้วยลูกใส่
งั้นหนู อ๋อลูกใส่เอส
อ๋อไม่มีลูกนะ
เอส อ๋อไม่มีไม่มี
อ๋อมีน้องสาวอ่ามีน้องสาวลืมไป <laughs> นะครับ
ไม่มี อ่ะจะ อ่ะค่ะเป็น
อ่า
S นี้ อ่ะ ใครใส่
นะทุกไซส์มีหมด
M ก็ใส่ M ใช
ต้องสั่งจองนะท่านผู้ชมนะผมไม่มีวางจำหน่ายเหมือนที่เดิมเพราะว่าจากแม่เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอาจารย์เก็บไว้กักไว้เอาจะไปขายต่อไม่มีนะครับปีนี้รอบปีนี้เราทำเฉพาะกิจ
่ ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับ
่นะเขาบอกว่าเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ร่วมกันสมโภชพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงพุทธาภิเษกนะวัตถุมงคลต่างๆเองก็ตาม
นะทุกไซส์ครับ
ฉะนั้นใครอยากจะมีเสื้อนะคะที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับปีนี้รอบปีนี้นะคะ
ฮะ
ก็รีบโทรเข้ามา ลงทะเบียนกันเนี่ยหนึ่งเลยต้องแจ้งชื่อ
ครับ
นะคะ แล้วก็ไซส์ของตัวเองว่าตัวเองนั้นใส่เสื้อไซส์อะไร เพราะว่าเราจะจัดทำให้เนี่ยก็เฉพาะ
ครับ
นะเฉพาะเลยใครที่จัดใครที่จองมาเท่าไหร่ หรือว่าลงชื่อมาเท่าไหร่ก็ทำตามนั้นนะคะ จะไม่มีเกินแล้วก็จะไม่มีเผื่อด้วย
น้องมัวเห็นไหมฮะด้านหน้าก็เป็นพระพุทธหารจอมราชันเอาเลยนะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นนะ
ค่ะ
ศรัทธานะฮะปาฏิหาริย์แม่
ค่ะปาฏิหาริย์แม่
นะแล้วก็หัวใจแม่ด้วยเห็นไหมครับส่วนด้านข้างหัวไหล่
ด้านข้างที่เห็นอยู่ด้านข้าง
นะฮะเป็นเสื้อที่มีชื่อครัวถาติดไว้จะได้ติดไว้นะพกไว้เป็นการจารึกชื่อไว้
นั่นคือ ค่ะ นี่ ค่ะ
ในส่วนที่เราสร้างคุณงามความดีครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ในพิธีสมโภชใหญ่แล้วก็เป็นการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลใหญ่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะเสื้อก็จะหมดไปไม่มีบางครั้งบอกเอ้ยท่านเจอเจอส่วนใหญ่ก็มางานบุญกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งมอบหัวใจครูให้ด้วยนะฮะใครที่สั่ง้เสื้อเนี่ยทุกตัว
โอ ค่ะ
ให้เวลาแค่สองสัปดาห์แต่ต้องโทรมาก่อนเพราะว่าถ้าเสื้อชุดนี้นะฮะเต็มนะหรือสิ่งใดที่มีนะครับเราก็จะ
ค่ะ อืม
มอบนะหัวใจครูให้
หัวใจครูที่เห็นตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เขาบอกว่ามีทั้ง
ทุกดวงใจ
มีทั้งหัวใจของคุณแม่
ใช่
หัวใจที่บูชาพระ คุณพ่อนี่อยู่ในใจเหมือนกัน และก็หัวใจครูด้วยนี่ครบเลย
เออครบเลยไหมครบสูตรครบศาสตร์นะครับ
ค่ะเนี่ยแหละเห็นแบบนี้เต็มเต็มชัดๆเลย
ฉะนั้นแล้วมอบให้เลยครับ
เสื้อกตัญญูตาบูชาแม่ และหัวใจบรมครู เขาบอกว่าการที่เรามีความกตัญญู
ครับ
ทั้งต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อครูบาอาจารย์ และก็ตามด้วยคำว่าศรัทธาก็จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ต่างๆในชีวิต
น้องมั่วทราบไหมหัวใจครูเนี่ยเราจะไปใส่ไว้ในหัวใจพระในพิธีใหญ่หน้าปรมิธีใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงนั้นเลยพอใครที่ได้เสื้อไปหัวใจไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอพิธีเสร็จมารับเลยใส่เสื้อคือได้ทรัพย์รับหนี้ทวีโชค
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยหนี้บุญหนี้กุศลนะครับอยากที่ว่าปลดหนี้นะหนี้บุญหนี้กุศลหนี้บารมีแม่นะชดใช้ไม่หมดฉะนั้นหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนี้บุญคุณกับท่านเราต้องตอบแทนด้วยบุญบารมีหัวใจนี้หัวใจความดีเป็นหัวใจแห่งพวกเรานะครับแล้วก็หัวใจพระด้วยเพราะพิธีพระใหญ่แล้วก็รวมถึงเกจิอาจารย์ต่างๆ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกว่ามีพระเกจิอาจารย์สายอยุธยาใครบ้างนะครับ
โอ้โฮนี่แหละบอกว่าพิธีครั้งนี้เนี่ยนะ
นะครับเห็นไหม
อยากจะให้มีคนทุกคนได้มีโอกาสไป ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เราไปเจอกันที่งานได้เลย
ไปได้เลย แต่เสื้อเนี่ยบางถามบางท่านถามว่า
แต่เสื้อต้องลงทะเบียน
ถ้าไม่สั่งจองไปได้ไหมโอ้ได้สบายสบายแต่เพียงบางท่าน
อา ค่ะ
อยากจะใส่เหมือนเหมือนกันอยากจะใส่เหมือนครูถาอยากจะใส่เหมือนพิธีกรหรือว่าอยากจะใส่เหมือนทีมงานมิราเคิลเราก็เป็นการแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันแสดงความสามัคคีเพราะวันนั้นต้องใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวเป็นวันแม่ด้วยนะคะ
วันแม่แห่งชาตินะครับอืม
ก็ใครอยากจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมกันสวมใส่เสื้อเหมือนกัน รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ด้านนอกทีมงานรอรับโทรศัพท์แล้วนะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด เรามีเวลาให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาลงทะเบียนจองเสื้อเนี่ยนะคะ เป็นระยะเวลาแค่สองอาทิตย์เท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ต้องมีการเตรียมการแล้ว
นั่นแหละฮะมีสองอย่างนะเวลารับเสื้อที่ไหนรับเสื้อที่
นะ ค่ะ
Miracle Channel แล้วก็รับเสื้อที่เขื่อนลำตะคองเลย
อ่า ก็คือเปลี่ยนตรงนั้นได้เลย
ก็ไปใส่ทับก็ได้แล้วใส่เสื้อขาวไปก็ได้หรือว่าเปลี่ยนนะฮะตรงนั้นสะดวกนะฮะ
ค่ะ อ่า จ้ะ ก็สองที่ด้วยกัน
สองที่ครับอืม
นะ ก็แจ้งชื่อแล้วก็รวมไปถึงไซส์ด้วยนะ ใครจะจองเผื่อคุณพ่อคุณแม่ คุณลูกคุณหลานก็เตรียมไซไว้ให้ดีเราทำเฉพาะแต่ละครอบครัวจริง
เปิดให้ให้สั่งจองได้สองสัปดาห์นี้เพราะเราก็จะได้มีโอกาสได้ทำเพราะว่าเราทำจำนวนจำกัดไงฮะไม่มีเหลือเผื่อให้คนอื่นนะครับ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ อืมนะก็รีบโทรเข้ามากันแล้วกันนะคะรวมไปถึงวันนี้คุณผู้ชมที่มีคำถามต่างๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตหรือว่าอยากจะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นกันนะก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเลยนะมาที่
ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก แล้วต้องบอกค่ะว่าคุณผู้ชมต้องรีบกด เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอนนี้สำหรับใครจะมีโอกาสลุ้นเป็นผู้โชคดีเพราะว่าวันนี้นะคะวันนี้วันครูด้วยเนาะอาจารย์ก็เลยแจกผงครูประกำช้างนี่เป็นครั้งแรกอ่า
ใช่ครับ มาจากไหนเพราะว่าเราเนี่ยได้เก็บมวลสาร
ค่ะ
นะส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะไว้ในฐานองค์พระพิราบนะฮะสิ่งคือจะมีอัคระครูเนี่ยไว้ในฐานอยู่แล้วแต่ว่าส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่ไว้ในศาลครูพิราบที่เป็นเนื้อทองเหลืองทุกๆองค์เลย
อืม ค่ะ โอ้โห
ฉะนั้นแล้ววันนี้มามอบให้ก่อน
พิเศษเลย
พิเศษเลยนะฮะมีการลงอักขระครูด้วยนะฮะที่ขวดทุกขวดด้วยนะนำไปใช้กันเรื่องป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งที่ไม่ดีอัปปีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วเป็นการระลึกถึงความเป็นอำนาจบารมีด้วยการบังคับด้วยขอช้างครูโคจกุฎนั่นเองเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มอบให้ด้วยกันทั้งหมดสามท่าน
เนี่ยบอกฟรีๆ
ฉะนั้นผมว่าหายากนะท่านผู้ชมนะค่รับ
ใช ถึงบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆใครที่ชมรายการอยู่ใครมีคำถามอะไรนะรีบกด
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือถ้าไม่มีคำถามจะส่งเป็นกำลังใจเข้ามาให้กันก็ได้นะที่
ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก
ครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเรื่องราวของแขกรับเชิญของเรา
เป็นไงน้องมวยครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวของคนใจดีค่ะที่เขาบอกว่านอกจากที่เราจะเคยได้ยินนะว่าช่วยเหลือบุคคลตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ยังมีคนบางคนหรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยที่เขาเห็นอกเห็นใจเขาบอกเพื่อนผู้ซื่อสัตย์
อืม ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมาไม่ว่าจะเป็นแมวจรจัดเองก็ตามนะคะผู้หญิงคนนี้เขาดูแลหมาแมวจรจัดมารักษามาแล้วก็ดูแลรักพวกเขาด้วยใจแต่แล้วค่ะเขาบอกว่าในใจเองก็เอ๊ะก็มีความทุกข์อยู่ลึกๆนะอยากจะมาพูดคุยกับอาจารย์ถามเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ